งขลาหรืองานวันสงขลานะคะซึ่งประจำปี 2566 จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 7 แล้วค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเราก็จัดมานะครับเป็นประจำทุกปีซึ่งสำหรับปีนี้นะครับเราก็มีการจัดรูปแบบต่างๆของกิจกรรมนะครับซึ่งเรากำหนดรูปแบบในงานเป็นสงขลาเมืองแห่งสีสันซึ่งเป็นการสร้างการรับรู้นะครับว่าสงขลาของเราเนี่ย
ค่ะ
มีประเพณีมีวัฒนธรรมมีความเชื่อแล้วก็การใช้ชีวิตที่หลากหลายสไตล์เป็นสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรมที่ล้ำค่าแล้วก็มีการผลักดันนะครับให้สงขลาเนี่ยกลายเป็นเมืองที่สร้างสรรค์ในมิติแล้วก็ด้านต่างๆกันด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะเพื่อเป็นการให้ระลึกถึงนะคะวันสถาปนาเมืองสงขลานะคะรวมไปถึงรำลึกถึงบรรพชนคนสงขลาค่ะรวมไปถึงการสร้างอัตลักษณ์และสร้างเอกลักษณ์เมืองสงขลานะคะและให้ประชาชนนั้นได้ร่วมกันในการที่จะอนุรักษ์สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ส่งเสริมในเรื่องของความรักความสามัคคีนะคะรวมไปถึงการที่จะได้ช่วยกันในการสร้างกระจายรายได้นะคะผ่านการท่องเที่ยวชุมชนในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
และอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าในวันนี้และก็เดือนนี้จังหวัดสงขลาของเรานั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากรัชกาลที่ 3 ได้พระราชทานไม้ชัยพฤกษ์เพื่อที่จะนำมาประดิษฐานเป็นเสาหลักเมืองให้ชาวสงขลาของเรานะครับได้เคารพสักการะและก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นหลักสำคัญให้สงขลาของเราเนี่ยสามารถที่จะก้าวหน้าแล้วก็เจริญรุดหน้าไปได้เราจึงมีสงขลาเกิดขึ้นณวันนั้นอย่างเป็นปึกเป็นแผ่นครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่และที่เราภาคภูมิใจเป็นที่สุดนะคะจังหวัดสงขลาของเราเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีวันประจำจังหวัดด้วยนะคะ
ครับผม และโอกาสนี้ครับพร้อมแล้วนะครับก็ขอนำท่านผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลาวันสงขลาครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์ค่ะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
รองกองวุฒิใช่ไหมครับ
ขอถามมีเมืองไหน บนด้ามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวย มีหลักหินด้วย ไม่บอกว่าข้างไหน งามหาดสมิลา
ครับ นมัสการพระครูวิรัตธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอเมือง เรียนท่านเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา แขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ กับผมในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสาน อัตลักษณ์เมืองสงขลา วันสงขลาในวันนี้ครับ ครับผมขอกราบเรียนว่าจังหวัดสงขลา ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เทศบาลนครสงขลา สมาคมฮกเกี้ยนและภาคีเครือข่ายต่างๆได้ร่วมกันจัดโครงการสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลา ขึ้นมา ซึ่งตามปฏิทินสุริยคติ ตรงกับวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2385 คือเมื่อ 181 ปีที่ผ่านมา เป็นวันที่พระครูอัฏฐาจารย์พราหมณ์ ได้เชิญหลักไม้ชัยพฤกษ์ ลงฝังไว้ที่กลางเมืองสงขลา เป็นเสาหลักเมือง ที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ที่ศาลหลักเมืองนะครับ การจัดงานวันสงขลาครั้งนี้เพื่อระลึกถึง เป็นการสถาปนาเมืองสงขลา และให้ผู้ที่อยู่อาศัยในแผ่นดินนี้ ทั้งที่มีถิ่นกำเนิดเป็นคนสงขลาและคนพักพิงคนมาศึกษาเล่าเรียน ประกอบอาชีพทุกท่านทุกคนในปัจจุบัน ได้ตระหนักมีจิตสำนึกและนำมาซึ่งการรวมพลัง สร้างความรักความสามัคคี และดำเนินกิจการร่วมกันเป็นการตอบแทน บุญคุณแผ่นดินสืบไป การจัดงานวันสงขลาในครั้งนี้ ได้รับความสนับสนุนจากทุกฝ่ายได้งบประมาณจากผู้ว่าการจังหวัดงบประมาณจากอบจ. การจัดกิจกรรมได้รับความร่วมมือจาก 16 อำเภอ สมาคมฮกเกี้ยนเทศบาลนครสงขลา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลามูลนิธิ สงขลาสู่มรดกโลก มูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติ บริษัทปตท.ปิโตรเลียมจำกัด และเครือข่ายทุกภาคส่วน และที่สำคัญ ได้รับความร่วมมือจากอำเภอทุกอำเภอจัดกิจกรรมหมู่บ้านวัฒนธรรม ที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของแต่ละอำเภอ ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคประชาชน และเอกชนซึ่งได้ร่วมกิจกรรมต่างๆดังนี้ 1. การทำบุญตักบาตรบรรพชน 16 อำเภอ ซึ่งทำพร้อมกันเมื่อวันที่ 9 นะครับอันที่ 2 สมโภชเสาหลักเมือง อันที่ 3 เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เมืองสงขลา อันที่ 4 มีการเวียนเทียนณพระธาตุเจดีย์หลวงบนเขาตังกวน ซึ่งกระทำเมื่อวานครับ การเสวนาทางวิชาการซึ่งมีทุกวันครับ การจัดนิทรรศการผลงานคนสงขลาต้นแบบ นิทรรศการคนดีศรีสงขลา นิทรรศการสงขลาสู่มรดกโลก การจัดหมู่บ้านวัฒนธรรม 16 อำเภอ การสาธิตการถ่ายทอดภูมิปัญญาของจังหวัดสงขลา การแสดงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมการแสดงดนตรี การแสดงศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงโนรา และอีกมากมายครับ ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้ให้เกียรติมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ คนดีศรีสงขลา และมอบเกียรติบัตรคนดีสงขลาต้นแบบ จากอำเภอเมืองสงขลา อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอเทพาและอำเภอนาทวี และกล่าวแสดงความยินดีตลอดเปิดโครงการสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลาคืองานวันสงขลา ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์ค่ะ และจะได้เรียนเชิญนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเจษฎาจิตรัตน์นะคะ
ขอข้ามมีเมืองนั้น บนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่
ได้ให้เกียรตินะคะมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติคนดีศรีสงขลาประจำปี 2565 ค่ะ
มีนางเงือกสาวสวยมีหลักยิ่งด้วยไม่บอกว่าข้างใน
และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศรายชื่อนะครับผู้ที่
งามหาดสามิลา
ได้รับมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติคนดีศรีสงขลาประจำปี
สะดุสบตาเสียงสนเสียดใบ เกาะแงอะไรกัน
2556 นะครับ
ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม
ขออภัยครับประจำปี 2565 ครับ
มองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวน
โดยมีลำดับรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
ขึ้นเรือ ว่องไว
ประเภทแรกนะคะประเภทเยาวชนคนดีศรีสงขลา
มองไปในทะเล เห็นเรือตังเกกอและห่างไกล
ได้แก่นางสาวภาสิตาอ่องแสงค่ะ
ชวนน้องไปล่องผลักหิน
นายกุมพลอินทสุวรรณรับแทนนะครับ
คงเคยได้ยิน ก้าวเซงใช่ไห อยากจังอยากมาสู่ขอ เงินยกให้พ่อ พ่อมายกหินไป
ลำดับต่อไปครับประเภทข้าราชการคนดีศรีสงขลา
สงขลา สงขลา มาสงขลากันไหม
นายโชคบุญเรืองครับ
สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ลองชิมเต้าหู้ยี้
ลำดับที่ 3 นะคะประเภทเกษตรกรคนดีศรีสงขลา
เต้าซั่วมีหรือขนมไข่
นายปริญญาบุรีรักษ์ค่ะ
ไทยไอศครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟางข้าวเม่าข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่
ลำดับที่ 4ครับนักธุรกิจคนดีศรีสงขลา
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้ว
นายบรรพตยิ้มวันครับ
ใครอย่าแซงคิวแม่ค้าแกปากไว
และประเภทครอบครัวคนดีศรีสงขลานะคะ ได้แก่ครอบครัวนายนิวัฒน์ตั้นหุ้นค่ะ
ลำดับสุดท้ายครับประเภทองค์กรคนดีศรีสงขลาครับ
สงขลา
มูลนิธิจงหัว
สงขลาลองมา
สงเคราะห์คนชราอนาถา
สงขลากันไหม สงขลา
เรียนเชิญครับ
สงขลาลองมาสงขลากันไหม
และโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
เห็นสองขาพาเดินสองตามองเพลิน
ร่วม บันทึกภาพนะครับ
ขายังเดินไหว
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคนดี
หรือจะนั่งสามล้อ คนถีบเขารอพ่วง
ศรีสงขลานะครับ
ค่ะซึ่งในแต่ละประเภทนะคะก็ถือว่าเป็นประเภท
ข้างพาไป ถนน ยังชื่อนางงาม
ที่ได้มีการคัดเลือกนะคะมาอย่างดีนะคะสำหรับคนดีศรีสงขลาประจำปี 2565 นะคะซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้ชาวจังหวัดสงขลานะคะได้เจริญรอยตามนะคะในคุณงามความดีนะคะในการร่วมกันพัฒนาจังหวัดสงขลาให้รุดหน้าเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ
ยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกคอนใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณ อยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม สงขลา
และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศรายชื่อคนสงขลาต้นแบบนะครับประจำปี 2566 นะครับ
สงขลา ลองมาสงขลากันไหม สงขลา
ค่ะซึ่ง
สงขลา
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายังอยู่บนเวทีนะคะเพื่อที่จะมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรตินะคะให้กับ
ลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
ในส่วนของคนสงขลาคนต้นแบบจำนวน 5 อำเภอนะคะได้แก่อำเภอเมืองสงขลาอำเภอนาทวีอำเภอเทพาและอำเภอสะบ้าย้อยค่ะ
และสำหรับรายนามนะครับชุดแรกนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับกราบนิมนต์พระครูปลัดวุฒิกรยติโกนะครับจันเจริญ ลำดับที่2ครับ กราบนิมนต์พระครูสมุสุภชัยสุภธรรมโมนะครับชัยชาญยุทธ ลำดับที่3ครับพระครูโสธิธีรคุณนะฮะ และลำดับสุดท้ายพระครูญาณโกศลครับ
ขอถามมีเมืองไหนบนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างไหน งามหาดซามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม
ซึ่ง
ลองขึ้นไปเขาตันกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไป
สำหรับพระครูปลัด วุฒิพร ยติโกนะครับและพระครูสมุสุภชัยสุภธรรมโมนะครับ
มองไปในทะเล
ท่านประจำอยู่ที่อำเภอเมืองสงขลานะครับ
เห็นเรือตังเก ก็และห่างไกล
และสำหรับรูปที่3 พระครู
ชวนน้องไปล่องผลักหิน
โสต ธี
คงเคยได้ยิน
รคุณนะครับจากอำเภอเทพานะฮะ
ก้าวเส้นใช่ไหม
และอำเภอสะบ้าย้อยพระครูญาณโกศลนะครับ
อยากจังอยากมาสู่ขอเงินยกให้พ่อ
ซึ่ง
พ่อมายกหินไป
ทุกรูปนะครับ ก็ได้รับ
สงขลา
เกียรติบัตรนะครับคน
สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
สงขลาต้นแบบประจำปี 2566 ครับ
ค่ะซึ่งทุกรูปนะคะถือว่าเป็นคนสงขลาเป็นคนต้นแบบนะคะใน
สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
อำเภอต่างๆนะคะที่ คุณยอดได้เรียนไปให้ทราบนะคะก็จะเป็นแบบอย่างนะคะให้ส่วนของ
ลองชิมเต้าหู้ยี้
พื้นที่นั้นๆนะคะได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ
เต้ากั่วมีหรือขนมไข่
ทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
ไอลศครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครง
ครับผม โอกาสนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับได้ร่วม
ข้าวมันแกงไก่
ถ่ายภาพนะครับกับ
ข้าวฟางข้าวเม่าข้าวยำ
พระคุณท่านนะครับที่ ได้รับรางวัลทั้ง4รูปครับ
โรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้ว
ค่ะและ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะรบกวนยังอยู่บนเวทีนะคะเรายังมีในส่วนของคนสงขลาคนต้นแบบปี
ใครอย่าแซงคิวแม่ค้าแกปากไว
2566 ที่จะได้รับรางวัลด้วยนะคะ อำเภอเมืองสงขลานะคะได้แก่นางผุษดีสุวรรณค่ะ
สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
ท่านที่สองนะคะนายวิชัยมาระเสนาค่ะ
สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลินถ้ายังเดินไหว
ลำดับต่อไปนะคะนายวิชาญชัยทองค่ะ
หรือจะนั่งสามล้อคนที บเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงาม
ลำดับต่อไปนะคะนายสมศักดิ์ทองนิ่มค่ะ
ยิ่งแลยิ่งงามนครนอกคอนใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณ อยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
ครับโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ร่วม
สงขลา สงขลา
ถ่ายภาพนะครับ
ลองมาสงขลากันไหม
อีกหนึ่งท่านนะคะของคนสงขลา
สงขลา
คนต้นแบบนะคะ
สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
ของอำเภอเมืองสงขลานะคะท่านสวัสดิ์ชนะค่ะ
สงขลา
อีกหนึ่งท่านนะคะเป็น
สงขลา ลองมาสงขลา
ท่านที่ได้รับรางวัลคนสงขลาคนต้นแบบปี
กันไหม
2566 นะคะของอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศรายชื่อคนสงขลาต้นแบบปี 2566 นะครับอำเภอนาทวีครับ
ขอทานมีเมืองไหน บนดามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวย มีลาบยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างใน
ลำดับแรกนะครับพระครูปริยัติสิทธิสุนทรนะครับโดย
งามหาดสามิลา
นายจารึกนินวิเชียรนะครับรับแทนนะฮะ
สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กัน ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเล
ลำดับต่อไปครับท่านที่สองนาง
เห็นเรือตังเก
ณัฐยดานุ้ยแก้วครับ
กอและห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหิน คงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม อยากจังอยากมาสู่ขอ เงินยกให้พ่อ
ลำดับต่อไปครับ
พ่อมายกหินไป
นายธนิตทองสุขครับ
สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
ลำดับที่4 ครับนายวีรเทพรัตนเสถียรครับ
ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไอละสครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครง
ลำดับต่อไปครับนายมะปอซีหลีกา
ข้าวมันแกงไก่
นางสาวเดือนธิดาศรีหนูสุดรับแทนครับ
ข้าวฟางข้าวเม่าข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแซงคิวแม่ค้าแกปากไว
ลำดับที่6 ครับนายสุพลสุขแก้วครับ และลำดับที่ 7 ครับ นายพานุกร นิมดวงครับ
สงขลา สงขลา
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ร่วมถ่ายภาพกับบุคคลที่ได้รับ
ลองมา สงขลากันไหม สงขลา สงขลา
เกียรติบัตรนะครับคนดี
ลองมาสงขลากันไหม
คนสงขลาคนต้นแบบปี 2566 อำเภอนาทวีครับ
เดินสองขาพาเดินสองตามาเดิน
และรายชื่อนะคะคนสงขลาคนต้นแบบปี 2566 ของอำเภอเทพานะคะ
ถ้ายัง
ท่านแรกค่ะนายแวยูโซะหวันหมู่ค่ะ
หรือจะนั่งสามล้อคนถีบเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงามยิ่งแหล่ยิ่งงามนครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณอยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลาสงขลา
ท่านที่สองนะคะนางนิทานทิพย์เพิ่มแย้มค่ะ
ลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม
ท่านที่สามนะคะนายจักรีสุวรรณภูมิค่ะ
สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม
ท่านที่สี่นะคะ นายสมปองแก้วสวัสดิ์ค่ะ ท่านที่ห้านะคะ นายสมพรแก้วได้ปานค่ะ
ขอถามมีเมืองไหนบนดามขวาน